I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สแตนคอลลิมอร์ต่อกับรอยคีนที่ออกมาพูดว่าแอนดี้โรเบอร์สันเป็นเด็กน้อยแท้ที่จริงแล้วนะครับตัวของเขานั่นแหละที่เป็นเด็กน้อยสแตนคอลลิมอร์ครับอดีตยอดแข้งระดับตำนานของลิเวอร์พูลถึงกับหัวร้อนแบบสุดๆเมื่อได้ยินคำพูดของรอยคีนที่กล่าวหาว่าแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลนั้นทำตัวเหมือนเด็กน้อยในร่างผู้ใหญ่และจากที่แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์รายนี้ออกมาโวยวายว่าถูกทางด้านผู้ตัดสินคอนสแตนตินฮาซาดิกิส ตีศอกเข้าใส่ไปที่ต้นคอของเขาโดยกล่าวว่าสิ่งที่รอยคีนออกมาพูดนั้นมันรุนแรงจนเกินไป และเขาก็ควรที่จะออกมาขอโทษแอนดี้โรเบอร์สันด้วยตัวของเขาเอง ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยครับว่าทำไมจู่ๆรอยคีนถึงกล้าที่จะวิจารณ์แอนดี้โรเบอร์สันด้วยถ้อยคำที่รุนแรงขนาดนั้นซึ่งผมมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แอนดี้โรเบอร์สันสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเขาไม่ได้เข้าไปบวกหรือหาเรื่องใครและมันก็ไม่มีการกระทบกระทั่งอะไรเลยเพราะถ้าเป็นแอนดี้โรเบอร์สันสมัยเมื่อ3ปีก่อนแล้วก็ผู้ตัดสินรายนี้อาจถูกผลักล้มลงไปนานแล้ว ดังนั้นผมจึงมองว่าแอนดี้โรเบอร์สันโตขึ้นมากและสามารถเก็บอารมณ์โกรธของตัวเองได้เป็นอย่างดีซึ่งแน่นอนว่าเขาควรได้รับคำชื่นชมมากกว่าเสียงวิจารณ์ในทางเสียหายซึ่งผมก็งงพอสมควรว่าทำไมรอยคีนถึงได้กล่าวหาแอนดี้โรเบอร์สันในทางเสียหายแบบนั้นนะครับ ผมว่ารอยคีนนั่นแหละที่ทำตัวเหมือนเด็กขนาดอยู่ในห้องส่งรายการการถ่ายทอดสดตัวของเขานั้นยังคุมตัวเองไม่ได้เลยดังนั้นการที่ว่าคนอื่นเป็นเด็กแต่ตัวของตัวเองนั่นแหละที่ทำตัวเป็นเด็กมากกว่าคนอื่นผมยังจำได้เป็นอย่างดีสมัยที่รอยคีนยังเป็นนักเตะเช่นเดียวกับผมตอนนั้นผมเห็นเขาตะโกนโวกเวกโวยวายไปมาแถมยังเคยทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพอยู่หลายครั้งและตัวของผมก็ยังคงจำได้ดีดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าหากรอยคีนยังไม่ดีพอเหมือนกับคนอื่นๆแล้วก็รอยคีนก็ไม่ควรที่จะพูดวิจารณ์แอนดี้โรเบอร์สันไปในทิศทางที่เสียหายแบบนั้นแน่นอนว่าตัวของผมนั้นนะครับยังคงมองว่าแอนดี้โรเบอร์สันนั้นเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกความสามารถของเขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริงดังนั้นผมจึงอยากประณามรอยคีนว่าอย่าโตแต่ตัวและส่วนอื่นๆของร่างกายนั้นก็ควรที่จะพัฒนาให้โตขึ้นตามไปด้วยและผมก็อยากจะได้ยินคำขอโทษที่ออกมาจากปากของรอยคีนในรายการถ่ายทอดสดที่ตัวของเขานั้น ทำงานให้อยู่และผมก็จะไม่มีทางยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้วต่อให้เขาจะพูดวิจารณ์ถึงลิเวอร์พูลหรือแม้แต่ทีมอื่นในทางเสียหายไปก็ตามที่ แกรี่ เนวิลเชื่อว่าโรเบโต เฟอร์มิโนสามารถค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกกับทีมระดับท็อป 6 ได้แบบสบายๆแกรี่ เนวิลนะครับนักวิจารณ์ทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้มาพูดถึงการลาทีมลิเวอร์พูลของโรเบโต เฟอร์มิโนที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยตัวของเขานั้นเชื่อว่าเฟอร์มิโนยังคงเป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่ในระดับท็อปที่ยังสามารถเล่นในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกต่อไปได้แบบสบายๆแม้ว่าตัวของกองหน้าบราซิลรายนี้จะอายุ 31 ปีแล้วก็ตามพร้อมเชื่อนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้จะมีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีก เป็นทีมระดับท็อป 6 นะครับจะเข้ามาติดต่อให้เฟอร์มิโนย้ายมาร่วมทีมด้วยอย่างแน่นอนนั่นเพราะตัวของนักเตะนั้นเก่งมากๆและประสบการณ์ของเขานั้นก็สามารถช่วยเหลือทีมได้อย่างสบายๆโดยทางแกรี่ เนวิลได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Sky Sport Podcast เมื่อวานนี้โดยกล่าวว่าผมเชื่อว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้โรเบโต เฟอร์มิโนน่าจะย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศอย่างแน่นอนแม้ว่าจะมีข้อเสนอจากทีมในศึกพรีเมียร์ลีกยื่นเข้ามาแต่เฟอร์มิโนก็คงไม่สนใจที่จะอยู่ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากเขาตัดสินใจจะอยู่ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วก็เขาก็สามารถเล่นให้กับทีมระดับหัวตารางของคะแนนพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนนะครับและทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกจะต้องต่อคิวเพื่อล่าลายเซ็นของเฟอร์มิโนอย่างแน่นอนและเมื่อเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลก็คงจะเครียดหนักอย่างแน่นอนเพราะยอมปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดออกจากทีมไปเช่นเดียวกับการปล่อยตัวซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วและจนถึงณตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างก็ยังคงคิดถึงซาดิโอ มาเน่อยู่เหมือนเดิมเอาตรงๆนะผมก็อยากเห็นเฟอร์มิโนโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปก็เป็นนักเตะที่ดีจริงๆแน่นอนว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนั้นนะครับอาจจะทำให้ความคล่องแคล่วคล่องตัวของสภาพร่างกายนั้นถูกลดทอนลงไปแต่ผมก็มองว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่อันตรายอยู่ดีและสามารถเล่นให้กับทุกทีมได้และลิเวอร์พูลก็กำลังพลาดโอกาสทองอีกครั้งที่ไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ให้กับเฟอร์มิโนเป็นผลสำเร็จ และลิเวอร์พูลก็กำลังพลาดโอกาสทองอีกครั้งที่ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเฟอร์มิโนให้เป็นผลสำเร็จเพราะฝีเท้าของเฟอร์มิโนนั้นเป็นระดับโลกทีมอื่นๆนั่นไม่สามารถปั้นขึ้นมาได้ในระยะเวลาสั้นๆได้อย่างแน่นอนผมเห็นกับตาของตัวเองมาแล้วว่าความสามารถของเฟอร์มิโนนั้นบ้าคลั่งมากแค่ไหนลูกโหม่งตีเสมอ 2-2 ในช่วงท้ายเกมนั้นมันยอดเยี่ยมมากเกินคำบรรยายเขาเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมได้และประตูกับเขานั้นก็ช่วยให้ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางที่พวกเขาต้องการต่อไปผมไม่รู้หรอกว่าเฟอร์มิโนจะย้ายไปร่วมทีมไหนหลังจบการนี้แต่สิ่งที่เขาทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลนั่นจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลยกย่องให้เขาเป็นตำนานสโมสรและเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่แฟนบอลรักมากที่สุดคนหนึ่งอย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งคว้าตัวอีวานเอนดิก้าและไดจิคามาดะเข้าสู่ทีมแบบแพ็คคู่สโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวลือล่าสุดในดีลการย้ายทีมของอีวานเอนดิก้าและไดจิคามาดะนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นสตาร์ดังของสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ณตอนนี้นักเตะทั้งสองคนนี้กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวเมื่อจบฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงโดยตามรายงานที่ออกมาจากบิลนะครับนั้นระบุว่าลิเวอร์พูลได้เฝ้าติดตามสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของอีวานเอนดิก้าและไดจิคามาดะ และได้ซุ่มดูฟอร์มการเล่นมาเป็นระยะเวลานานแล้วและทางลิเวอร์พูลก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากว่าทางด้านของแอตทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นถึงยอมให้นักเตะทั้งสองคนนี้ไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่และถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปแบบหน้าตาเฉยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านลิเวอร์พูลครับจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่ และการเซ็นสัญญาอีวานเอดิก้าเข้าสู่ทีมนั้นก็ถือว่าเป็นการซื้ออนาคตให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเพราะณตอนนี้อีวานเอนดิก้าเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นและยังมีเวลาอีกมากและอีกเหลือเฟือที่จะเรียนรู้สไตล์การเล่นของเจอร์เก้นคล็อปและลิเวอร์พูลและการเข้ามาแทนที่ของโจเอลมาเตปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ก็คือแผนการที่ลิเวอร์พูลได้วางเอาไว้และคู่หูเซนเตอร์แบ็กแห่งอนาคตร่วมกับทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้นั่นเองนะครับ และนักเตะอีกคนที่ทางลิเวอร์พูลอยากได้ตัวมาร่วมทัพอีกคนนั่นก็คือไดจิคามาดะสตาร์กองกลางเพลย์เมเกอร์ทีมชาติญี่ปุ่นเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และการย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวนั้นทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่จำเป็นจะต้องลังเลกับเดี๋ยวนี้เท่าไหร่นักเพราะถ้าหากใช้งานได้ไม่ดีลิเวอร์พูลก็ยังสามารถขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมได้เช่นเดียวกันและไม่ว่าค่าตัวของไดจิคามาดะในอนาคตนั้นจะถูกหรือแพงแต่ที่แน่ๆลิเวอร์พูลจะฟันกำไรมหาศาลจากดีลนี้อย่างแน่นอน และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลครับถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวอีวานเอนดิก้าและไดจิคามาดะเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นนะครับต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวนักเตะทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆณตอนนี้ได้มีทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างก็พร้อมได้รับตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมเพราะเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีค่าตัวนั่นเอง เอเลียตตามเสียงหัวใจมาหงแดงแม้ชุดขาวก็แย่งซื้อตัวเหมือนกัน ฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยอมรับว่าตัวเองเลือกทำตามเสียงข้อเรียกร้องของหัวใจในการเข้าสังกัดที่แอนฟิลด์แม้เวลานั้นมีทีมมหาอำนาจอย่างเรอัลมาดริดพร้อมที่จะดึงไปขัดเกลาในระบบเยาวชนอีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 นะครับเอเลียตในวัย 16 ปีเลือกเซ็นยกย้ายก่อนจรดประกาศสัญญาอาชีพจากฟูลแลมมาสู่หงแดงและจะถูกใช้งานในฐานะตัวสำรอง2เกมซึ่งก็ได้รับการชดเชยในการปลุกปั้นกว่า 7 ล้านปอนด์ อันที่จริงนะครับทางเลือกของดาวรุ่งผู้ดีมีมากกว่าลิเวอร์พูลเพราะเรอัลมาดริดก็ต้องการเอาไปเจริญต่อในชุดU18 ปีค่อยผลักดันสู่เรอัลมาดริดกัสติยาและต่อยอดขึ้นสู่ทีมเรอัลมาดริดชุดใหญ่อย่างไรก็ตามเพราะครอบครัวรวมถึงตัวของเขาเป็นเดอะค็อปดังนั้นเมื่อมีข้อเสนอจากยอดทีมแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์เขาก็กระโดดคว้าแบบไม่ต้องลังเลผมเกือบย้ายไปเข้าสังกัดเรอัลมาดริดเพราะติดต่อเข้ามาก่อนแล้วจากนั้นคิดว่าค่อยเป็นลิเวอร์พูลทาบทามมา เอเลียตเปิดปากกับพอดแคสต์ของสโมสรลิเวอร์พูลทันทีที่ได้ยินว่าคือลิเวอร์พูลทุกอย่างก็จบเลยใจผมมันไปก่อนแล้วเพราะตัวเองคือแฟนบอลลิเวอร์พูลเอาจริงๆคือทั้งครอบครัวเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเดิมที่ความฝันของคุณพ่อต่อการเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่แกไม่สามารถไปตามเส้นทางนั้นได้น้องชายคนเล็กผมก็เป็นแฟนบอลแดนตายของลิเวอร์พูลบางทียกให้หมอนั่นคลั่งไคล้มากสุดแล้วล่ะครับตั้งแต่เคยเห็นมาในชีวิต ขนข้อมูลแปลกๆมานั่งเล่าให้ฟังชนิดบางเรื่องที่ผมก็ไม่ทราบมาก่อนด้วย พี่ชายกับพี่สาวก็มีอิทธิพลสูงผมตามพวกแกไปทั่วได้รู้วัฒนธรรมใหม่และภาษาที่แตกต่างนึกย้อนไปในวัยเด็กนั่นช่างน่าตื่นตาไปหมดการปักหลักที่ลิเวอร์พูลสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาเอาครอบครัวเป็นที่ตั้งอยากเห็นพวกเขามีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอเลียตเคยถูกเชิญไปทัวร์สนามซานติโกบาร์นาเบลในช่วงที่เรอัลมาดริดจีบนะฮะตั้งแต่เปลี่ยนใจไม่ล้มหัวจมท้ายด้วยเพราะนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 ซึ่งเซร์คิโอ รามอสเหนี่ยวโมเมดซาลาห์ล้มลงจนไหลเดี้ยงเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่งเวลาผลงานของฮาวิเลียตนะครับแข้งผู้ดีลงสนาม 41 นัดในทุกรายการทำไป 5 ประตูและ 2 แอสซิสต์นะครับ ไม่ยอมให้เพื่อนโดนหยามลิโอเฟอร์นันด์สวนเจมี่กาลเกอร์หลังบอกฟันไดเก่งกว่าวิดิสหยามมาหยามลิโอเฟอร์นันด์นะครับสวนกับเจมี่กาลเกอร์ที่บอกว่าเวอร์กิลฟันไดเหนือกว่าเนวิยาวิดิชพร้อมบอกว่าวิดิชเคยเสียท่ากับเฟอร์นันโดตอเรสแค่ไม่กี่ครั้งไม่ได้แพ้อีกฝ่ายตลอดอย่างที่หลายคนเข้าใจ ลิโอเฟอร์นันด์ครับอดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกตอบโต้เจมี่กาลเกอร์ที่บอกว่าเวอร์กิลฟันไดปราการหลังของลิเวอร์พูลเก่งกว่าเนวิยาวิดิชอดีตเพื่อนร่วมทีมของตัวเองนะฮะ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาฟันไดโดนตำหนิอย่างหนักเนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขา drop ลงไปจนส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ไม่ดีตามไปด้วย อย่างไรก็ตามจิมมี่กาลเกอร์ก็ออกมาปกป้องดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยการบอกว่าฟันไดถือเป็นกองหลังที่มีผลกระทบกับทีมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกโดยกล่าวว่าฟันไดเพิ่งฟอร์มตกแค่ซีซั่นเดียวต่างกับเฟอร์ดินานด์และจอห์นเทอร์รี่ที่เคยเล่นได้แย่มากกว่า1ฤดูกาลรวมถึงบอกว่าฟันไดเก่งกว่าวิดิชอีกด้วยเนื่องจากวิดิชเคยเล่นได้แย่ที่สุดในตอนที่เจอกับเฟอร์นันโด ตอเรส เฟอร์ดินานด์กล่าวว่าผมเห็นจิมมี่กาลเกอร์ทวิตบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าฟันไดเก่งกว่าวิดิชที่จริงผมคิดว่าตอเรสยิงได้แค่3ลูกเท่านั้นในทั้งหมด15เกมที่เจอกับวิดิชมันน่าแปลกนิดๆนะจริงอยู่ว่าเขาวิดิชเล่นได้แย่ในบางครั้งในจำนวนเกมเหล่านั้นรวมถึงเคยโดนไล่ออกไปถึง2ครั้งแต่มันกลับโดนตีความให้ใหญ่โตว่าเขาโดนทำลายจนหมดสภาพในทุกนัดที่เจอกับตอเรสซะอย่างนั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือแรดฟอร์ดทำได้6ประตูใน13เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเขาเล่นงานฟันได้จนอีกฝ่ายหมดสภาพได้เหมือนกันหรือเปล่า สิ้นสุดการรอคอยเจอร์เก้นคล็อปลั่นดีอาร์ตพร้อมหวนช่วยทีมในเกมดวลลีด พร้อมช่วยทีมแน่นอนแล้วเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุลุยส์ดิอาร์ตจะพร้อมช่วยทีมในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดพร้อมบอกว่าติอาโกอาคันตาร่ายังจำเป็นจะต้องซ้อมเพิ่มอีกนะครับหลังจากเพิ่งกลับมาช่วยทีมได้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าลุยส์ดิอาร์ตปีกชาวโคลอมเบียจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่จะมีคิวไปเยือนลีดยูไนเต็ดในวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนี้ ดิอาซได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจนต้องพักรักษาตัวตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา โดยเกมสุดท้ายของเขาคือนัดที่ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอล 2-3 เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้เขากลับมาซ้อมได้แล้ว จนทำให้หลายคนลุ้นว่าเจ้าตัวจะขึ้นสนามได้เมื่อไหร่สำหรับติโอโก อัลคันทาราดังนั้นมันก็เป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่เขาจำเป็นจะต้องซ้อมเพิ่มจากที่ทำอยู่แล้วอีกสักนิดส่วนหลุยส์ ดิอาซจะกลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มที่และลงซ้อมกับทีมตามปกติได้แล้วรวมถึงพร้อมมีชื่อติดทีมสำหรับเกมกับลีดดังนั้นเรื่องนี้จึงถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเจอร์เก้น คล็อประบุทิ้งท้าย ไม่เห็นเหตุการณ์โรโบด้วยเป๊ปยืนยันไม่ได้ดูเกมปืนบุกเจ้าหง เป๊ป กูเดียล่านะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุว่าก็ไม่ได้ดูเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจึงไม่รู้เรื่องเช้าที่แอนดรู โรเบอร์สันกองหลังเจ้าบ้านถูกไลแมนยกศอกใส่หน้า กูเดียล่านะครับกุนซือของทีมรองจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงพาทีมอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้าแชมป์ อยู่ 3 แชมป์โดยมองว่าโอกาสการป้องกันแชมป์ลีกเมืองผู้ดีมีมากขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากเดอะกันเนอร์ทำได้แค่เสมอกับหงส์แดงและนำหน้าเรือใบสีฟ้าโดยเพิ่มได้แค่ 6 แต้มเท่านั้นโดยหากทีมเงินถุงเงินถังกำชัยชนะทุกนัดที่เหลือรวมถึงเกมที่จะต้อนรับการมาเยือนทีมของอาร์เซนอลอีกด้วยพวกเขาก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ ด้วยเหตุผลนี้นะครับกุนซือเลือดกระทิงดุจึงถูกสื่อสอบถามถึงความเห็นกรณีที่โรเบอร์สันถูกผู้ช่วยผู้ตัดสินยกศอกใส่หน้าหลังจบครึ่งแรกไปแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถตอบได้โดยยืนยันว่าไม่ได้ดูเกมที่แอนฟิลด์เนื่องจากใช้เวลาศึกษาเทปของไบเยิร์นมิวนิกเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกที่จะต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกในวันอังคารนี้ผมได้ยินมาเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้ดูเกมผมดูเกมของไบเยิร์นและกอล์ฟผมดูไฮไลท์หลังจากนั้นแต่ผมก็ไม่เห็นกัวดาร่าเอ่ยเมื่อวันที่ 10 เมษายนผมถูกบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ผมก็ยังไม่เห็นภาพดังนั้นผมจึงคอมเมนต์ไม่ได้แต่มันก็แปลกที่มีบางคนบอกผมร้องออกมาด้วยว่าว้าวจริงดิ เจมี่ กาลาเกอร์เชื่อเจอร์เก้น คล็อปอยากได้2แข้งของอาร์เซนอลมาเสริมเกมรุก เจมี่ กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปเจ้านายใหญ่ของหงส์แดงคงอยากได้บูกาโย ซาก้าและกาเบรียล มาร์ตินเนลลี่สองผู้เล่นของอาร์เซนอลมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เพราะทั้งคู่มีความเร็วและการทะลุทะลวงที่จะทำให้การเล่นระบบ3กองหน้าของลิเวอร์พูลกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง ซาก้าและมาร์ตินเนลลี่ปั่นป่วนแนวรับของลิเวอร์พูลจนยุ่งยิ่งยุ่งเหยิงไปหมดในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปแทบไม่มีเรื่องให้ต้องอิจฉาอื่นเลยระหว่างที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูล แต่ตอนนี้คงมีบ้างแล้วล่ะผมคิดว่าเขาก็คงอยากได้นักเตะส่วนหนึ่งของทีมมิเกลอาร์เตต้ามาอยู่กับทีมใน 11 ตัวจริงของเขานั่นก็คือบูกาโยซาก้าและกาเบรียลมาตินเนลลี่ซึ่งทั้งคู่จะนำความเร็วและการทะลุทะลวงในแบบที่โมซาลาและซาดิโอมาเน่ทำได้ในระบบ 4-3-3 กลับมาอีกครั้งสำหรับซาก้าลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ไป 40 นัดซัดไป 13 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ส่วนมาตินเนลลี่ลงเล่นไปแล้ว 40 นัดซัดไป 14 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์นะครับ สื่อเผยลิเวอร์พูลเปิดศึกแมนยูล่าตัวแบ็คขวาอาแจ็ก มีรายงานข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวเควินเรนส์ฟูลแบ็คของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยกระดับทีมในตลาดการเตะที่จะถึงนี้หลังจากฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังในซีซั่นนี้แม้มิดฟิลด์ตัวกลางคือเป้าหมายหลักของเจอร์เก้นคล็อปแต่หลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังมีปัญหาเรื่องเกมรับทำให้ตอนนี้แบ็คขวาที่เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่กุนซือชาวเยอรมันอยากจะปรับปรุงเหมือนกัน โดยตามรายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวเรนส์หลังจากที่ประทับใจในฝีเท้าของแข้งในวัย 20 ปีที่พัฒนาขึ้นมาอย่างมากกับอาแจ็กซ์และได้รับการลงสนามไปแล้ว 31 นัดในฤดูกาลนี้ แลนส์นะครับถูกใช้งานเป็นแบ็คขวาเป็นหลักแต่เขาก็สามารถยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็คหรือแบ็คซ้ายก็ได้ด้วยความสารพัดประโยชน์นี้เองทำให้เขาถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ โจโกเมสเป็นนักเตะที่เล่นในบทบาทดังกล่าวได้กองหลังทีมชาติอังกฤษสแวร์ถูกขายในช่วงซัมเมอร์หากลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม สำหรับแลนส์นะครับยังมีสัญญาผูกมัดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจนถึงปี 2005 แต่สโมสรอาจเปิดรับฟังข้อเสนอปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมหากมีสโมสรที่ยื่นข้อเสนอตามที่พวกเขาพอใจอย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลต้องแย่งแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจในตัวกองหลังชาวฮอลแลนด์เช่นเดียวกันและทีมปีศาจแดงก็อยากได้แบ็คขวารายใหม่อีกด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 11 เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ